สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ครับ ผลของกลางคืนไม่นอน กลางวันสลบใครไปใครมาก็ไม่สน คืนนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับว่าวุ่นอีกแน่นอน อืมกลน มีสิทธิ์เจอศึกนักหลาวกับคืนนี้ ดีๆก็เหมือนกัน หลับ ตะกี้ตูโหลก็หลับอยู่บนหลังคาครับ หลังคาขอกล้อง แบน้อยจ้องตัว ลุงเดียเลยไม่ใต้ไม่อยากรบกวนครับ น่ารักเกินลูกปลานาง ชาติมันสุดยอด น่ารัก น่าตี เตรียมตัวเตรียมใจคืนนี้ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันอีก บรรยากาศมันดีด้วยแล้วครับ ปั๊มน้ำไว้นะครับ โซลาร์เซลล์ทำงานครับผมแต่ว่ามันออกไม่ค่อยแรงครับ เพราะว่าแดดมันไม่จ้าครับผมมันเป็นลมหนาวพัดอ่อนๆนะครับ บรรยากาศน่านอนวันแล้วครับ เต็มคาราเบล ดู
ตั้งแต่
ไม่ต้องห่วงครับไกลไปไกลมาก็คือไม่สนแล้ว สลีปอย่างเดียว อากาศมันหนาวครับถึงลุงลุงเดียอาบน้ำอุ่นนะนะ พออาบน้ำอุ่นถึงประมาณผิวมันแห้งหรือว่าอาจจะร้อนในครับถึงปากแตก ถึงเมื่อคืนโอ้โหครับผมกำลังนอนหลับๆมันเหยียบตรงปากที่แผลพอดีอือหือครับผม เลือดออกเลยครับ มันน่าเหลือเกิน ไม่สนครับไกลไปไกลมา หมู่ไม่สนเลย พอพอจิตาไปถือข้อง แล้วตะกร้าก็มา อ๋อไม่ใช่ตะกร้าครับ เปลี่ยนรถก็มา เอารถที่บ้าน พอเอกไม่ได้ไป แล้วก็ไปเปลี่ยนรถก็ที่ร้านค้ามารถคนอื่นเข้ามาตาม เอารถที่บ้านไป ไปร้านค้าแล้วก็ ไปสลับรถของคนอื่นกลับมา กันที่เอาไปคือไม่มีตะกลาครับผม ส่วนกันที่เอากลับมาคือมีตะกลา <laughs> นุก อืมนั่นครับ เจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับ เอฟ ซี ที่เปลี่ยนมา <laughs> พอดีก็ทำงานเคลียร์ บัตรนู่นนี่ครับไอ เอฟ ซี ที่จองที่ซื้อตัวนะครับ ห้ามลงห้ามคำครับผมก็เลยเบลอเบลอ <laughs> นี่มีกลองมีอะไรครับผมที่หน้าร้านกาก่อน เขาก็มา ตั้งกันที่ว่าแจ้งความแจ้งอะไรไหมครับผมแก่เขาซื้อว่าเออ รถคันนี้ของใครบ้านใครครับผม เจ้าของรถคันที่เปลี่ยนมาก็เลยเขาเอาคัน คันที่พอจิตตะเอาไปกลับมาเปลี่ยนให้ครับผม <laughs> นุก <laughs> แต่หมู่วนไม่สนใครครับแล้วแต่ใครทำอะไร ก่อนนอนก่อนพ่อไม่ไหวแล้ว <laughs> คืนนี้เจอกันหมู่วนว่ะ ดูครับไม่สน อืม เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ปานางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจได้ด้วยนะครับก็ชื่อเดียวกันนะครับทางกล้องลุงเดียของปานาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ สวัสดีครับผมแต่ให้หมู่วนปักป้อน อยู่กับข้างในก็พอได้วัวพอจิตตากันอยู่ครับ รู้แล้วนะครับว่าเปลี่ยนรถกันได้มาป้ายทะเบียนได้นะครับ